วัสดีค่ะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ สวัสดีFC นะคะ ที่ติดตามชมช่องสามสาว เมื่อเช้านะคะ ควานจอยก็ได้มาหาสามสาวแต่เช้านะคะ ก็มาทำภารกิจ เช่นเคยนะคะ พอมาเจอสามสาวก็ ควานจอยก็รู้สึกกังวลนะคะ ก็ไม่รู้ว่า อนาคต จะอยู่ยังไง จะกินยังไงนะคะ เพราะว่า สับปะรดก็ไม่มีกินแล้วนะคะ ก็ไม่มีการสั่งแล้ว ควานจอยก็ ไม่มีคะแนนที่จะไปสั่ง ซื้อตรงนั้นนะคะ ก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากต่อไปในอนาคตนะคะ ก็อาจจะ แล้ง แล้วก็ ไม่มี หญ้าให้สามสาวผิดกับตอนที่ ควานจอย มาใหม่ๆนะคะ มันก็มีช้างตกงานเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เช็คได้ก็ ประมาณสัก10 กว่าเชือกนะคะ ก็ยังอยู่ ประคอง ไปก่อน แต่ตอนนี้ช้างตกงานเยอะ แล้วเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องที่ลำบากเกี่ยวกับสามสาวนะคะ พอ ที่จอยมาเปรียบเทียบกับ ช้างที่เขา มองดูแล้วนะ ช้างที่ บางเจ้านะคะ เขา ก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าเขาเหมือนเขามี3ตัวเนี่ย ควานจอยยกตัวอย่างนะคะ เหมือนเขามี3ตัว แต่เขาตกงาน2ตัวนะคะ แล้วอีก1ตัวเขาก็ยัง มี คะแนนกินในตรงนั้น ก็ได้เข้าโครงการนะคะ ก็มีคะแนน ก็ประคองยังประคองจุนเจือช่วยเหลือกันไปนะคะ ผิดกับควานจอย ก็ตกงาน3เชือก เรื่องอาหารเรื่อง หญ้าก็ กินจำนวนเยอะๆวันหนึ่งๆควานจอยก็ไม่มีคะแนน ที่จะไปซื้อ อาหารมาให้พวกเขาได้นะคะ ก็ เป็นเรื่องที่ อาจจะลำบากขึ้นในอนาคต ก็ ควานจอยก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะอยู่ยังไง เนี่ยค่ะ ก็คิดกังวลเรื่องหญ้า เรื่องอาหารของสามสาว แล้วก็ แม่ละอองดาวเนี่ยก็ ท้องนะคะ ก็อาจจะโตขึ้นเรื่อยๆ อาหารเขาก็อาจจะ ต้องการมากขึ้นกว ป่าที่เคยกินอยู่ ควานจอยก็ตกงานได้ <coughs> เกือบจะเข้า1 ปีแล้วนะคะ ก็ ต่อแต่นี้ไปก็ควานจอยก็รู้แหละว่าจะต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ถ้า จะรอแต่ <coughs> คนอื่นมาช่วยเขาก็อาจจะ พอๆกันกับเรานะคะ ก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน จะรอควานจอยก็เคยยื่นหนังสือถึงรัฐบาลแล้ว แต่ก็ว่าด้วยที่เรื่องอาจจะ เรื่อง บ้านเมืองก็อาจจะยังยุ่งยากอยู่ควานจอยก็ได้แต่รอเราไม่รู้ว่าวันไหน นะคะ ที่จะได้เข้าอยู่ในโครงการ หรือ มีหน่วยงานไหนมาช่วยนะคะ ก็รอ แต่อย่างว่าแหละควานจอยมีหลายเชือกมี3เชือก ก็คงจะ รอ พูดจริงๆเลยค่ะ ควานจอยอาจจะรอไม่ไหว รอไม่ได้นะคะ ควานจอยก็อาจจะพา สามสาวออกไปเล่ หาคะแนนมา จุนเจือพวกเขา จุนเจือในครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็ควานจอยก็ลำบากค่ะ ลำบากจริงๆ ภาระหนี้สินควานจอยก็ เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีแต่กู้กับกู้ กู้จนไม่รู้จนเขาจะไม่ให้กู้แล้วนะคะ แต่มันไม่กู้อย่างเดียวค่ะ คือระเบิดนี่ไม่กู้หรอก กลัวตายแล้วไม่มี ใครเลี้ยงสามสาวนะคะ ยัง <coughs> อยากจะเลี้ยงสามสาวอยู่นะคะ ยังอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ ลำบากก็รู้อยู่ค่ะ ว่าต้องอดทน อดทน ก็ ควานจอยก็กังวลในเรื่องนี้แหละค่ะ ต่อไป ไม่มีสับปะรดกินแล้ว ไม่มี หญ้ากินแล้ว หญ้าก็ไม่ได้ปลูกไว้ ไม่มีที่ปลูก ขนาดที่อยู่ก็ยังมาใส่เขาอยู่เลยก็ เนี่ยค่ะ ก็คอยติดตามควานจอยนะคะ ก็ฝากขอบคุณ FC ที่ติดตามอยู่และให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ แม่ดาวขอบคุณด้วยสิคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ นี่แม่ดาวก็พูดรู้เรื่องนะคะ โอ้โห ขอบคุณ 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 FC ก็เดี๋ยวจะไปหาหญ้ามาให้กิน ก็รอก่อนนะคะ แม่ลองดาว ก็สังเกตนะคะ ท้องโตไปเรื่อยๆ ส่วน นมก็โตนะคะ สังเกตได้ง่ายเลยเนี่ย ใต้ระหว่างขาสังเกตดีๆนะคะ ท่าน FC จะให้ควานจอยเอาไปล่าม ตาม ในป่าเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะ เพราะว่าควานจอยมีคนเดียว เวลาจะไปแต่ละทีก็ต้องขอแรงน้องๆ ควานจอยก็ไม่มีคะแนน มันอาจจะเป็นคะแนนที่ไม่มากหรอก แต่ควานจอยก็ไม่มีจริงๆ รู้แล้ว ในตรงนั้นนะคะ ก็เลยถ้าเกิดได้ไปล่ามข้างนอกนี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง มันก็แบบว่า ไป อยู่ตรงที่ข้างนอกไปสัมผัสตรงบริเวณกว้างๆเหมือนที่เขาอยู่ที่วังคารุนะคะ ก็มีบางตัวนะคะ อยากแกล้งคนเขา อยากแกล้งชาวบ้านเขานะคะ ยกแข้งยกขายกหางตี เขาแน่แน่แน่น้ำค้างมานี่มาลูกมา มาน้องมา มาน้องมา เป็นไร ก็ น้ำค้างนี่จะ ช่วง หน้าหนาวแล้วมีลมแล้วก็เหมือนกับว่า ผู้บ่าวเขาก็ตื่น นะคะตอนนี้ก็ อาจจะเข้าใกล้ไม่ได้จะไม่ได้ทำความรู้จัก นะคะ ก็น้ำค้างก็บอกว่าจะอยู่อย่างนี้ต่อควานจอย ไม่ต้องมาสะกิดก็รู้แล้ว อยากได้เหรอ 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 ไม่ต้องมาตบหัวเด้อ แสดงว่าเจ้าน้ำค้างอยากใส่เสื้อผ้าอยากใส่หมวกนะคะ ดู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 โอ้ นี่นะคะ แม่ลูกก็รักกันรักกันจนเกินนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะ ตัวใดตัวหนึ่งหายไปก็อาจจะโซ่หลุดโซ่ขาดนะคะ ก็ดูข้างหลังควานจอยได้เลย สามสาวบ้านนี้รักกันจนสุดซึ้งนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งหายก็ไม่ได้ โอ้เป็นห่วงแม่คิดถึงแม่ น้ำค้างคงจะถามแม่ว่าย่าพอไหมกินอิ่มไหม โอ้ ไม่ต้องมาบอกหรอกไม่ต้องมาบอกควานจอยดอกควานจอยรู้อยู่ ก็นะคะ ควานจอยก็กังวลในเรื่องนี้แหละ เรื่องหญ้าเรื่องอาหารสามสาวนะคะ หลังจากที่ควานจอยตกงานมานาน เกือบจะเป็นปี รายได้ก็ ไม่มีนะคะ ก็ไม่มีคะแนนจะใช้ชีวิต ในตรงนั้น ก็อาจจะ การที่ สามสาวออกเล่นะคะก็อาจจะเป็นหนทางที่ ควานจอยไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำ เพราะว่า ต้องพาสามสาวใช้ชีวิตอยู่รอดให้ได้นะคะอาจจะ ก็ฝาก FC นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง สามสาวดาวซิ่งและควานจอยด้วยนะคะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของควานจอยขอบคุณมากค่ะ